คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมยิ่งเราต้องการความใกล้ชิดจากใครสักคนมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งเผลอผลักไสเขาออกไปอย่างรวดเร็วเท่านั้น หรือยิ่งเราโหยหาความรักที่มั่นคงปลอดภัย แต่ทำไมเรากลับมักจะเลือกความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจสั่นและต้องเหนื่อยใจอยู่เสมอ มันเหมือนกับว่า ลึกๆแล้วเรากำลังวิ่งหนีสิ่งที่หัวใจต้องการที่สุดอยู่ตลอดเวลา สำหรับใครที่กำลังสับสนกับ รูปแบบความรักของตัวเอง วันนี้เราจะพาคุณมาทำความเข้าใจรากของปัญหานี้กันค่ะ คำตอบของคำถามที่ว่าทำไมเราถึงกลัวการได้รับความรักดีๆ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่อยู่ในส่วนที่ลึกๆที่สุดของใจเรา สิ่งนั้นเรียกว่า ร่องรอยทางความรู้สึกที่ตกค้างค่ะ ลองจินตนาการว่า ความรักเปรียบเสมือนกล่องข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์สำหรับบางคน เสียงแจ้งเตือนคือเรื่องราวดีๆ ที่เขาพร้อมจะกดอ่านด้วยความสบายใจ แต่สำหรับบางคน เสียงแจ้งเตือนในอดีตอาจเคยนำมาซึ่งความเสียใจ หรือการถูกเพิกเฉย ดังนั้น เมื่อมีใครสักคนส่ง ความรักจริงๆ เข้ามา สมองของเราจึงสั่งการให้กด ลบทิ้งหรือบล็อก ไปก่อนเพื่อความปลอดภัย เราไม่ได้กลัวความรักครั้งใหม่หรอกค่ะ แต่เรากลัวความเจ็บปวดรูปแบบเดิมๆ ที่อาจจะแฝงมาต่างหาก กลไกการป้องกันตัวเองนี้เอง ที่ทำให้เราเผลอสร้างกำแพงหนาๆขึ้นมา หรือชิงเทเขาก่อน เพื่อไม่ให้เขาเป็นฝ่ายเทเรา พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้น จากจิตใต้สำนึกที่พยายามจะปกป้องคุณ เราลองมาเช็คกันดูไหมคะว่า คุณกำลังติดอยู่ในสามกับดักความกลัวนี้อยู่หรือเปล่า หนึ่ง การตั้งบททดสอบที่ยากเกินจริง ในยุคที่เราสื่อสารกันผ่านหน้าจอ คุณอาจจะเผลอกดดัน ความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว อย่างจงใจดองแชทข้ามวัน เพื่อดูว่าเขาจะทักซ้ำไหม หรือโพสอะไรลอยๆ เพื่อดูว่าเขาจะแคร์หรือเปล่า ลึกๆแล้ว คุณกำลังทดสอบว่า ถ้าฉันงี่เง่าแบบนี้ เธอจะยังรักฉันไหม คุณต้องการการพิสูจน์ความรักแบบสุดโต่ง เพราะคุณไม่กล้าเชื่อว่า ความรักที่เรียบง่าย ธรรมดา และสม่ำเสมอ มันมีอยู่จริง สอง การเสพติดความเจ็บปวดที่คุ้นเคย เคยสังเกตไหมคะว่า เรามักถูกดึงดูดเข้าหาคนที่มี นิสัยคล้ายๆกับคนที่เคยทำให้เราเสียใจ เช่น ถ้าอดีตคุณเคยชินกับการต้องวิ่งตาม คุณก็จะรู้สึกว่าความรักที่ดี คือความรักที่ต้องเหนื่อย จิตใต้สำนึกของเราตีความว่า ความคุ้นเคยคือความปลอดภัย แม้ว่าความคุ้นเคยนั้นจะเป็นความทุกข์ใจก็ตาม มันเหมือนการไถหน้าแอปพลิเคชันเดิมๆซ้ำๆ แม้จะรู้ว่าดูไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แต่เราก็ยังเลือกทำ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินที่สุด สาม กับดักความสมบูรณ์แบบบนโลกโซเชียล ในยุคที่หน้าจอเต็มไปด้วย ความรักต้องคัดกรองก่อน เราเห็นคู่รักที่ลงรูปสวยหรู ดูเหมือนชีวิตไม่มีปัญหาเลยสักวัน จนเราเผลอเอาภาพเหล่านั้นมาเป็นมาตรฐานตัดสินคนรักของตัวเอง พอคนรักของเราแสดงความไม่สมบูรณ์แบบออกมา เช่น เขาอาจจะถ่ายรูปไม่สวย หรือไม่ได้ มีเซอร์ไพรส์ใหญ่โตเหมือนใน ติ๊กต็อก คุณก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ และพร้อมจะตัดความสัมพันธ์ทิ้งทันที เพราะคุณใช้ความสมบูรณ์แบบ เป็นเกราะป้องกันความผิดหวัง แต่ลืมไปว่าความรักในชีวิตจริง ไม่ใช่รูปภาพที่ผ่านการแต่งแสงจนสวยงามไร้ที่ติ การรู้เท่าทันว่าพฤติกรรมเหล่านี้ เกิดจากความกลัวในใจ ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ คือก้าวแรกที่สำคัญมากๆค่ะ เมื่อคุณเข้าใจที่มาของร่องรอยทางความรู้สึกเหล่านี้แล้ว ลองใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น ลดการตั้งการลงทีละนิด และอนุญาตให้ตัวเอง ได้ลองเปิดกล่องของขวัญ ที่เรียกว่าความรักที่ดีดูสักครั้งนะคะ ในส่วนแรก เราได้ถอดรหัสปมปัญหาความผูกพันและทำความเข้าใจ สาม กลไกสำคัญที่ทำให้เราผลักไสความรักที่แท้จริงออกไป ตอนนี้ถึงเวลาของการเยียวยาแล้วค่ะ เมื่อคุณรู้แล้วว่ากลไกเหล่านี้กำลังทำงานอยู่ คุณก็มีอำนาจที่จะก้าวออกมาจากวงจรเดิมๆได้แล้วค่ะ เรามาเริ่มกระบวนการเยียวยาจากภายในด้วย กุญแจ สามดอกนี้กันนะคะ หนึ่ง เปลี่ยนจากการปฏิกิริยาเป็นการสังเกต เมื่อคุณรู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่จะผลักไสคนรักออกไป หรืออยากจะสร้างสถานการณ์ที่ตึงเครียดขึ้นมา ให้หยุดหายใจลึกๆ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกกลัวความใกล้ชิด หรือกลัวการถูกทิ้งอยู่กันแน่ ให้รับรู้ความรู้สึกนั้น เหมือนเป็นคลื่นที่ซัดเข้ามาแล้วจากไป จำไว้ว่าความรู้สึกไม่ใช่ ข้อเท็จจริงเสมอไป อย่าเพิ่งตอบโต้จนกว่าคุณจะสงบลง นี่คือการฝึกการรู้เท่าทันความคิด เพื่อไม่ให้ความกลัวนำทางคุณไป การสังเกตนี้คือการที่เราดึงตัวเอง ออกมาจากบทบาทของเหยื่อ และก้าวขึ้นมาเป็นผู้เฝ้าดู สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อเสียงวิจารณ์ ในหัวหรือความกลัวเก่าๆดังขึ้นมา ให้พูดกับตัวเองว่า อ๋อ นี่คือความรู้สึกของฉัน ที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตนี้เอง การทำแบบนี้จะทำให้คุณแยกตัวคุณ ที่เป็นผู้ใหญ่ ออกจากร่องรอยความเจ็บปวดของคุณได้ชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มเห็นช่องว่างระหว่างสิ่งที่คุณรู้สึกกับสิ่งที่คุณควรทำ และช่องว่างนั้นคือ โอกาสในการเลือกทำสิ่งที่ต่าง ออกไปจากเดิมค่ะ มันคือการเลือกที่จะไม่ให้อดีต มากำหนดความสัมพันธ์ในปัจจุบัน สอง ทำความเข้าใจบทบาทของความสงบ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและปลอดภัยมักจะมาพร้อมกับความรู้สึก เงียบสงบ มันไม่ใช่ความเบื่อหน่ายในทางลบ แต่มันคือความสงบที่เกิดจากความเชื่อใจและความมั่นคง หากคุณคุ้นชินกับการต้องดิ้นรนและต้องลุ้นระทึก ในความสัมพันธ์มาตลอด เมื่อเจอกับความสงบ คุณจะตีความผิดว่าเป็นความจืดชืด นี่เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นได้จริงค่ะ เมื่อสมองเราเคยชินกับความเข้มข้นทางอารมณ์ ความนิ่งสงบจะถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่ขาดหายไป ในยุคโซเชียลที่เน้นความหวือหวาตลอดเวลา ความสัมพันธ์ที่มั่นคงอาจถูกมองว่าน่าเบื่อ แต่ความจริงแล้ว ความสงบสุขคือความสมบูรณ์ คุณต้องฝึกให้ร่างกายและจิตใจของคุณ รู้สึกสบายกับความมั่นคง ความสงบสุขไม่ใช่การขาดความตื่นเต้น แต่มันคือ ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจ ให้ฝึกตีความความสงบ ในแง่บวกว่าคือ ความปลอดภัยที่หามานาน และเรียนรู้ที่จะรู้สึกสบายใจ กับความสม่ำเสมอ คุณสมควรได้รับความรัก ที่นุ่มนวลและไม่ทำให้คุณต้องตั้งการ์ดอีกต่อไป ความรักที่ดี ไม่ควรเป็นมรสุมที่ทำให้คุณเหนื่อย แต่ควรเป็นบ้านที่ทำให้คุณได้ พักผ่อนอย่างแท้จริง การยอมรับความสงบ คือการยอมรับว่าชีวิต ไม่จำเป็นต้องมีดราม่าตลอดเวลาก็ได้ สาม เลือกที่จะเชื่อความสัมพันธ์ในตอนนี้ เมื่อความกลัวเก่าๆ โผล่ขึ้นมาในความสัมพันธ์ใหม่ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นบ่อยมากๆ ให้ฝึกพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาว่า นี่คือคนคนใหม่ ฉันเลือกที่จะเชื่อในความพยายามของเขา ฉันเลือกที่จะให้โอกาสความรักครั้งนี้ โดยไม่นำร่องรอยความเจ็บปวดเก่ามาตัดสิน มันคือการเลือกรักด้วยสติ ในทุกวัน ไม่ใช่การปล่อยให้ปมปัญหาเก่าๆเป็นคนเลือกว่าใครควรคู่กับเรา การเลือกรักด้วยสติหมายถึง การที่เราตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงในปัจจุบัน ไม่ใช่บนพื้นฐานของความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีต คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความไม่สบายใจ ในการยอมรับความสุข เพราะการมีความสุขแบบเต็มๆ อาจเป็นสิ่งใหม่ที่น่ากลัวสำหรับคุณ แต่นี่คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่สุดของการเติบโตภายใน การกล้าที่จะยื่นมือออกไปรับความรักอย่างปลอดภัย คือการกระทำที่กล้าหาญที่สุดในชีวิตของคุณ การได้เข้าใจว่าทำไมคุณถึงคิด รู้สึก และแสดงพฤติกรรมในแบบที่เป็นอยู่ อย่างก้าวแรกของการเยียวยาที่ทรงพลังที่สุดค่ะ คุณไม่ได้พัง คุณแค่กำลังตอบสนองต่อปมปัญหาที่ยังไม่ได้ รับการรักษาอย่างถูกวิธีเท่านั้น การเลือกที่จะรักและเปิดใจให้กับความปลอดภัยที่แท้จริง คือการเติบโตภายในที่กล้าหาญที่สุดที่คุณจะทำได้ ขอให้คุณกล้าที่จะเป็นผู้รับความรักในแบบที่คุณปรารถนาค่ะ